สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนุ้ยกันอีกแล้วนะคะ จากแคมเปญสุดแรง by หนูนุ้ยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนมาดูรถ Ford Ranger XLT 4 ประตูกันนะคะ วันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง F150 Spider กันเลย หน้าตาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามนุ้ยไปดูกันเลยค่ะ มาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะนุ้ยเปลี่ยนเป็นชุดกันชนหน้า F150 Spider นะคะ มาพร้อมกับไฟตัว C LED ให้แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะจะติดเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ ทรงคางหมูนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษร FORD Ford นะคะ คันนี้ลูกค้า request นะคะ อยากได้เป็นสีส้มนะคะ ก็จัดให้นะคะ ดูเท่แล้วก็เข้ากับสีของรถคันนี้มากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ ก็จะมีไฟ LED ให้ 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาด้านข้างนะคะ ตัวไฟนะคะนี้ก็จะติดเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านให้นะคะ แล้วก็คันนี้พิเศษเลยนะคะนี่ก็จะติดเป็นตัวไฟหน้ามัสแตงเต็มระบบให้ลูกค้าเลยนะคะ มีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ก็จะมีไฟวงแหวนให้แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ 3 step ที่เป็น 3 ครีบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดตัว Daylight มาให้เรียบร้อยค่ะ ครบเซตเลยนะคะ ดูเท่แล้วก็สปอร์ตมากๆเลยค่ะ ต่อมาด้านข้างนะคะ ก็จะติดตัวคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ สีดำด้าน คิ้วล้อตัวนี้นะคะ ก็จะมาครบเซตกับตัวกันชนหน้าเลยนะคะ ต่อมาด้านล่างนะคะคันนี้ไฮไลท์เลยนะคะสำหรับล้อแม็กนะคะนุ้ยเปลี่ยนนะคะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะคันนี้ลูกค้านะคะเลือกเป็นยางดันลอปนะคะ เป็นรุ่น Grand Tech นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 265/70 ขอบ 16 นะคะ ยางจะเป็นยาง AT หรือที่เรียกว่า All Terrain นั่นเองนะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ ก็สำหรับยางรุ่นนี้จะบอกว่าจะมีความวิ่งแล้วก็นุ่มเงียบมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่น Maxxis นะคะ จะมีความเงียบกว่านะคะ แล้วก็ราคาก็จะแพงกว่ากันนิดเดียวเองนะคะ ใช้งานดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลายแม็กลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะคะ ก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ดูเท่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ลืมบอกไปคันนี้ไฮไลท์เลยนะคะ พิเศษเลย อันนี้ลูกค้า request นะคะ อยากยกก็ยกให้ลูกค้าเลยค่ะ เป็น 2 นิ้วนะคะ ช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างเดิมนะคะไม่ได้เปลี่ยนโช้คใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือสามารถวิ่งได้ปกติเลยนะคะ ใช้งานดีมากๆ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะติดเป็นตัวครอบแก้มข้างนะคะ สีดำด้านให้นะคะ แล้วก็นี่เลยจะต้องติดให้ทุกคันนะคะ ก็คือเบ้ากันรอยประตูสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านบนนี่เลยค่ะราวหลังคานะคะ ลูกค้าเลือกติดเป็นสีดำนะคะ ก็ดูเท่แล้วก็เข้ากับตัวรถมากๆเลยสำหรับตัวราวหลังคาสามารถเลือกสีได้นะคะ จะมีสีดำหรือสีบรอนซ์นะคะ สามารถแจ้งได้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะไฮไลท์ของคันนี้เลยมาดูที่สติกเกอร์นะคะสติกเกอร์นะคะ นุ้ยก็จะมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็ request เลยอยากได้เป็นสีส้มนะคะ ก็เราก็จะมีการดีไซน์ออกแบบให้ลูกค้าก่อนนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้สีนี้เลยนะคะ แล้วก็ request นะคะ เป็นชื่อนะคะคำว่า Black Tiger Thailand นะคะ ดูเท่และสวยงามมากๆเลยค่ะ โดดเด่นด้วย ต่อมานะคะก็จะติดข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะนุ้ยก็จะติดเป็นตัว roll bar นะคะ แขนยาวของ Outlander นะคะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ มีความแข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้จริงค่ะ ดูเท่มากๆ แล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็จะติดตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ นี่เลยค่ะด้านหลังตัวนี้ที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ request นะคะ อยากจะติดคำว่า Raptor นะคะ ก็จัดให้เรียบร้อยค่ะ ดูเท่มากๆ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ผ่อนแรงแบบนี้นะคะ ก็จะน้ำหนักจะเบามากๆเลยนะคะ สามารถใช้มือเดียวปิดได้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็คันนี้ก็พิเศษอีกเหมือนเดิมเหมือนกันเลยนะคะ ก็นุ้ยก็จะติดเพิ่มนะคะ ในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ ต่อที่หน้าจอนะคะ ก็จะติดใต้กันชนท้ายให้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าแต่งเต็มระบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ดูสวยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะได้เห็นชุดแต่งคันนี้กันไปแล้วหวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนอยู่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่ามีแผนกำลังจะออกรถในช่วงนี้นะคะอยากได้แต่งสไตล์นี้หรือว่าชอบแต่งเป็นแนวอื่นๆก็ติดต่อหนุ่ยเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0849086556 หรือว่าจะทักเข้ามาที่ inbox ของเพจหนุ่ยก็ได้นะคะแคมเปญสุดแรง by หนูนุ้ยนะคะแคมเปญพิเศษรออยู่นะคะบอกเลยว่าพิเศษแน่นอนค่ะก่อนจบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้เดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ